2 Minute Money Tips by KKP.
เกษียณสบายกับ 5 กองทุนเงินออม เคยคิดกันไหมครับว่าหลังเกษียณที่คุณไม่มีรายได้แล้ว คุณจะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วยเงินจากแหล่งใด วันนี้เรามีกองทุนที่เป็นแหล่งเงินออมไว้ใช้ยามเกษียณมาฝากครับ มีอะไรบ้าง ไปติดตามกันครับ 1. กองทุนประกันสังคม เป็นกองทุนที่เป็นหลักประกันให้แก่ผู้ประกันตนว่าจะได้รับผลประโยชน์ทดแทนในหลาย ๆ กรณี รวมถึงกรณีชราภาพ เงินสมทบของกองทุนนี้จะมาจาก 3 ส่วน นั่นคือ จากลูกจ้าง นายจ้าง และรัฐบาลครับ ซึ่งผลประโยชน์ทดแทนนี้จะได้รับตามเกณฑ์การจ่ายเงินเข้าสมทบ และได้รับเมื่ออายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ กรณีที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 สำหรับมนุษย์เงินเดือน ได้รับค่าจ้างเฉลี่ยเดือนสุดท้ายสูงสุดที่ 15,000 บาท สมทบครบ 180 เดือน จะได้รับบำนาญเดือนละ 3,000 บาททุกเดือน และหากสมทบเกิน 180 เดือน ก็จะได้เงินบำนาญเพิ่มปีละ 225 บาท 2. กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เป็นกองทุนที่นายจ้างและลูกจ้างจัดตั้งขึ้นร่วมกันด้วยความสมัครใจ ส่งเสริมให้ลูกจ้างมีเงินออมไว้ใช้หลังเกษียณ ออกจากงาน หรือทุพพลภาพ แหล่งเงินออมจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแบ่งได้เป็น 4 ส่วนดังภาพครับ ซึ่งจะได้รับกรณีออกจากงานอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และเป็นสมาชิกกองทุนมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี เงินดังกล่าวจะได้รับการยกเว้นภาษี แต่หากคุณออกจากงานก่อนอายุครบ 55 ปี คุณควรนำเงินที่ได้รับไปลงทุนต่อใน RMF for Provident Fund เพื่อเป็นแหล่งเงินออมไว้ใช้หลังเกษียณ และจะได้รับการยกเว้นภาษี 3. กองทุนรวมส่งเสริมการออมระยะยาว SSF และกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ RMF ทั้งสองกองนอกจากเป็นแหล่งเงินออมเพื่อการเกษียณแล้ว ยังได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี และผลตอบแทนจากการลงทุนอีกด้วย 4. กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือกบข เป็นกองทุนเงินออมไว้ใช้ยามเกษียณของข้าราชการ มีลักษณะใกล้เคียงกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของพนักงานเอกชน เมื่ออายุครบ 60 ปี เกษียณอายุราชการ ก็สามารถเลือกรับเงินกองทุนเป็นบำเหน็จหรือบำนาญตามเกณฑ์ที่ได้กำหนดไว้ 5. กองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช เป็นกองทุนการออมภาคสมัครใจ ที่รัฐจัดให้แก่แรงงานนอกระบบ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบสวัสดิการบำเหน็จบำนาญของรัฐ ได้มีเงินออมเก็บไว้ใช้จ่ายหลังเกษียณ โดยจะได้รับสิทธิเงินบำนาญรายเดือนขั้นต่ำ 600 บาท เมื่อส่งเงินออมสะสม 13,200 บาทต่อปี อย่างน้อย 10 ปี ซึ่งหากส่งเงินสะสมในระยะเวลาที่มากกว่า 10 ปี เงินบำนาญรายเดือนก็จะมากขึ้นตามไปด้วยครับ Money Tips วันนี้เกษียณสบายกับ 5 กองทุนเงินออม กองทุนแหล่งเงินออมเพื่อการเกษียณที่สำคัญ ได้แก่ กองทุนประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุน SSF และ RMF กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ และกองทุนการออมแห่งชาติ อย่าลืมเลือกการลงทุนในกองทุนเพื่อการเกษียณที่เหมาะกับตัวคุณ ผมหวังว่านะครับ คุณจะมีความสุขกับชีวิตเมื่อเกษียณทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ 2 Minutes Money Tips by KKP ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ